ยนนะครับเราอย่าทำตัวเป็นโจรเด็ดขาดไม่ได้เลย มองเอาผลประโยชน์จากคนอื่นแต่เราจะต้อง นะครับแบ่งปันสิ่งดีเราดูชายที่ถูกโจรปล้นนะครับคนนี้ก็พระองค์กำลังพูดว่าคนนี้ก็ เขาก็บ้าบิ่นนะครับแล้วก็เสี่ยงไม่ได้พึ่งพาใครด้วยไม่อยากคบใครนะครับไปคนเดียวธรรมดาก็ต้องรอหลายคนจึงจะเดินไปเป็นคาราวานเพื่อป้องกัน โจรผู้ก่อการร้ายนะครับ โปโลหิตเลวีก็มีทัศนคตินะครับก็คือว่าคนนี้นะครับเป็นปัญหาของเราหลีกเลี่ยงถ้าฝืนไปโจไปโดนนะครับก็เป็นมลทินนะครับเลวีก็เข้าใจว่าเดี๋ยวถ้าเข้าไปช่วยนะครับเดี๋ยวติดร่างแห ไปด้วยอ่าเดี๋ยวนี้เราก็ระแวงนะครับยอมรับบางคนไม่รู้ว่าเจ็บจริงเจ็บปลอม สุดท้ายมันก็ล่อลวงเราไปได้เหมือนกัน นะแต่ความหมายตรงนี้ไม่ได้หมายว่าเราระแวงไปหมดทุกคนนะครับแต่ว่าเราจะต้องดูว่าสมควรที่จะช่วยเหลือไหมนะครับเสี่ยงไหมและก็มาลงคนสุดท้ายที่พระองค์กำลังพูดถึงคนนี้เป็นพระเอกของเรื่องเลยคือสมาเรีย นะครับสมาเรียคนนี้หมายความว่า เขาได้มองคนที่บาดเจ็บนี้ว่าเขามีค่าพอที่จะมอบความรักความเมตตาให้และลงทุนที่จะช่วยเหลือชีวิตของคนนี้จนถึงที่สุด พี่น้องครับพระองค์กำลังบอกให้ให้เราเป็นเหมือนชาวสมาเรียใจดี ถ้าพี่น้องดูนะครับผมไม่ได้ใส่เจ้าของโรงแรมอีกคนหนึ่งนะโรงแรม อ่า เจ้าของโรงแรมก็คือเป็นพวกที่นักทำธุรกิจนะครับก็คือมองคนอื่นเนี่ย เป็นลูกค้าที่มาบริการแค่นั้นเอง <laughs> มีเป็นไปได้ไหมครับคริสเตียนบางครั้งเราก็มองอ๋อคนนี้มาเป็นธุรกิจของเราเราไม่ได้คิดอะไรมากกว่านั้นเป็นแค่ธุรกิจบริการแค่นั้นเองรับบริการเราทำหน้าที่แค่พอแล้ว มีสักกี่คนที่มีหัวใจอย่าง คนที่ ชื่อว่าสมาเรียพี่น้องครับอยากให้พี่น้องรู้เบื้องหลังสมาเรียเนี่ยเป็นใครนะครับนิดหนึ่งประวัติศาสตร์นะครับในปีก่อนก่อนคริสต์ศักราชปีเจ็ดร้อยยี่สิบสองนะครับ ประเทศอัสซีเรียนั้นเข้ามาโจมตีอิสราเอล แล้วก็กวาดนะครับเอาคนยิวคนอิสราเอลเนี่ยนะครับไปเป็นเชลย นั้นคนยิวก็ได้แต่งงานกับคน อัสซีเรีย ก็เลยเป็นลูกครึ่ง นะครับ นั้นคนยิวก็จะมีกฎเหล็กเลยนะครับห้ามคนห้ามแต่งงานกับคนต่างชาติ ถ้าแต่งเนี่ยผิดกฎแล้วก็อย่าไปคบเลยนั้นเป็นกฎที่รุนแรงมากเลยนั้นพวกนี้นะครับอาจจะอยู่ในบ้านต่างแดน นะฮะรู้สึกว่าหลงไหลทั้งรูปเคารพก็ดีนะครับแล้วก็ ชาติที่ ต่างชาติก็เลยแต่งงานกัน แต่รู้ไหมครับสมาเรียเนี่ยยังถือยึดถือบัญญัติโทราห้าเล่ม นะครับยังถือธรรมบัญญัติอยู่นะยังเข้าใจเราเราจำเรื่องหญิงสมาเรียได้ไหมครับนั่นเป็นเรื่องจริงนะครับที่พบพระเยซูที่บ่อน้ำคนเหล่านี้ยังเชื่อในธรรมบัญญัติปฏิบัติตามกฎบัญญัติของโมเสสอยู่นะครับ นั้นสมาเรียคนนี้นะครับเเขาบอกชาวสมาเรียเนี่ยเป็นที่เกลียดชังของคนยิวเนี่ยมาเป็นร้อยร้อยปีแล้ว แต่ก็อยู่ใกล้กัน ชาติใกล้กัน นะ และนี่เป็นเหตุนี้ที่พระเยซูเล่าเรื่องนิทานเนี่ยนะมันพอรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่สุดโต่งสำหรับคนยิวมากเลยว่านี่เหรอคือเพื่อนบ้านของฉัน แต่พระองค์กำลังบอกว่านี่แหละใช่ พี่น้องครับนั่นสิ่งที่น่าสนใจว่า ชาวสมาเรียคนนี้นะครับ ได้ลงทุนได้ทุ่มเทด้วยชีวิตนะครับได้ช่วยนั้นพระองค์กำลังบอกกับเราทั้งหลายว่าเพื่อนบ้านของเรานะครับ คือใคร นี่คือสิ่งที่ตอบคำถามกับเราทั้งหลายในเช้าวันนี้ว่าพี่น้องครับทุกคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ทุกคนที่อยู่ในภาวะเดือดร้อน พี่น้องครับมีกี่คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราหรือว่าเราไปเจอคนแบบนี้และเราได้ยื่นมือช่วยเหลือหรือว่าบางครั้งเราก็เฉยเมยเราเฉยชาเราไม่ได้ช่วยเหลือคนเหล่านี้เรามองข้ามไปพี่น้องครับนั้นเราก็ไม่ต่างกับคน โปโลหิตและเลวีที่รู้ธรรมบัญญัติทุกอย่างรู้แต่เขาไม่ได้ จำนนต่อความรักที่แท้จริงพี่น้องครับเราเห็นว่าโปโลหิตเลวีนี้ยึดเคร่งครัดในธรรมบัญญัติพิธีและก็ให้เห็นว่าพิธีกรรมทางศาสนานั้นใหญ่กว่าเหนือกว่าความรัก ของพระเจ้า พี่น้องครับ พระเยซูกำลังบอกว่าคุณอย่าชั่งน้ำหนักให้มันมากเลยให้ยอมแพ้ต่อต่อความรักเถอะ อาเมนไหม คือให้ความรักชนะทุกสิ่งยอมแพ้ต่อความรัก แต่คนโปโลหิตและเลวีนั้นให้ธรรมบัญญัติให้กฎเกณฑ์ให้ประเพณีพิธีกรรมเหล่านั้นยิ่งใหญ่กว่า ความรัก พี่น้องครับมีคนมากมายที่เอาสิ่งเหตุผลใดๆทั้งสิ้นที่ใหญ่กว่า ความรักและไม่อยากจะคบใครด้วยซ้ำไป ในเช้าวันนี้เป็นไปได้ไหมครับว่า คนที่มีข้ออ้างเยอะแยะไม่อยากจะช่วยคนอื่นไม่อยากจะ ดูแลคนอื่นไม่อยากจะรับภาระใครเพราะว่าคนนั้นมี มีขาดความรักในใจของเขา นั้นคนที่ขาดความรักเขาจะมีข้ออ้างเยอะแยะไม่อยากจะช่วยนี่เป็นไปได้จริงๆอย่างที่บาเลียนคนนี้ก็มีข้ออ้างว่า นี่เหรอเพื่อนบ้านของฉันมีแค่เนี้ย นี่คือเหตุผลของเขา แต่เราเห็นภาพที่น่าประทับใจนะครับว่า ชาวสมาเรียคนนี้นะครับได้ ช่วยคนยิวคนนี้นะครับกลับไปช่วยคนที่เกลียดชังเขานี่เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้และเหลือเชื่อแต่คนนี้มองเห็นความรัก ใหญ่กว่า เรื่องของความเกลียดชัง เขามองข้ามเชื้อชาติศาสนาสีผิวคณะนะครับนี่คือสิ่งที่เขาได้เสียสละและเวลาและทรัพย์ที่มีอยู่แม้กระทั่งชื่อเสียงของเขานะครับจริงๆชื่อเสียงเขาไม่มีเลย ถ้าเราเทียบ ถ้าเทียบกับ โปโลหิตนะครับถ้าเทียบกับเลวีแล้วคนเหล่านั้นเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีเกียรติมีตำแหน่ง ในศาสนาในพระวิหาร แต่คนสมาเรียคนนี้ไม่มีชื่อเสียงไม่มีเกียรติไม่มีตำแหน่งอะไรเลยแต่เขากลับที่จะช่วยเหลือและนั้นในพระคัมภีร์ได้บรรยายนะครับว่าเขาช่วยคนที่บาดเจ็บนั้นที่กำลังเกือบจะตายนั้นนะครับช่วย ช่วยชายคนนี้นะครับรักษาบาดแผลพันแผลปลอบโยนให้น้ำ นะฮะพยุงขึ้นหลังสัตว์ ของตัวเองนะพยุงแล้วก็ไปส่งที่โรงแรมที่พักเพื่อให้คนอื่นดูแล นั่น คือสิ่งที่พระองค์กำลังบอกกับเราทั้งหลายว่าเราควรจะทำอย่างนั้น เหมือนชายคนนี้ เขาหยุดโครงการทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือใครสักคนหนึ่ง พี่น้องครับมีหลายอย่างที่มันแทรกเข้ามาในชีวิตของเรานะครับบางครั้งเราอยากจะดำเนินต่อไปให้มันเสร็จ แต่ในความจริงนะครับ มีหลายคนที่ต้องการความช่วยเหลือจากเราเราจะต้อง หยุดชะงักที่จะช่วยเหลือเขาเหล่านั้น โดยไม่คำนึงถึง ตัวเอง มีคริสเตียนคนหนึ่งก็บอกว่าให้เราเป็น เป็นเป็นลูกพระเจ้าในหมายเลขสาม <laughs> หมายเลขหนึ่งคือให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งเป็นใหญ่ หมายเลขสองก็คือคิดถึงคนอื่นก่อนให้คนอื่น และหมายเลขสามเราเป็นหมายเลขสามคิดถึงเราเป็นคนสุดท้าย คนนั้นแหละ จึงจะช่วยคนอื่นได้ พระเยซูคริสต์ได้สำแดงชีวิตนี้นะครับเหนือธรรมบัญญัติเกินความเข้าใจ นั่นคือพระองค์รักษาคนที่เจ็บป่วยในวันสะบาโต พวกธรรมจารย์ฟาริสี โกรธเกลียดพระเยซูและก็ไม่เห็นด้วยที่พระองค์รักษาคนในวันสะบาโต เพราะว่า มันผิดกฎบัญญัติแต่พระองค์กำลังบอกว่ามันไม่ได้ผิดเลย ความรักมันเหนือธรรมบัญญัติเหนือพิธีการพระองค์ได้ยกอุปมานิทานเล่าเขาอีกว่าถ้าวัวแกะ แพะแกะนะครับตกไปในบ่อน้ำวันสะบาโตเนี่ยท่านจะไม่ช่วยหรือ พระองค์กำลังเปรียบเทียบชีวิตคนกับสัตว์นะครับ ประเมินค่าไม่ได้คนมีค่าพอสมควรที่จะช่วย แต่หลายคนตีคุณค่าเรื่องอื่นใหญ่กว่าคุณค่าของคน เป็นเหตุให้เขาเห็นแก่ตัวและไม่สามารถช่วยคนอื่นได้ พี่น้องครับผมอยากจะบอกว่าในเช้าวันนี้เราซาบซึ้งพระคุณของพระองค์นะครับอยากจะบอกว่า เราทุกคนที่นี่ พระองค์ได้เห็นว่าเรามีมีค่าพอสำหรับพระองค์พระองค์จึงยอมตายที่ไม้กางเขน เพื่อเราทั้งหลาย ถ้าพระองค์มองว่าเราไม่มีค่าพอพระองค์คงไม่ไปที่ไม้กางเขนแน่นอน นี่คือพระองค์เห็นคุณค่าใหญ่กว่าเรื่องใดๆทั้งสิ้นคือการช่วยเหลือเราทั้งหลายที่อยู่ในความเดือดร้อนและความยากลำบาก พี่น้องครับในเช้าวันนี้ผมอยากจะประยุกต์ใช้ว่า โจรนั้นเป็นเหมือนมารร้าย ที่มาลักฆ่าและทำลายมันขโมยทุกอย่างไปจากมนุษย์สันติสุขคุณค่า ชีวิตที่มีคุณค่ามีความหมายมารร้ายมันขโมยไปจากชีวิตของเรา ให้เราอยู่ในความถูกแช่งสาปให้เราอยู่ในความตาย และนี่เห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้าได้มาตายเพื่อไม้กางเขนเพื่อไถ่เราทั้งหลายให้ได้รับคุณค่านี้อีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้กระทำท่ามกลางเราทั้งหลายและเราทั้งหลายนั้นได้รับแล้วนั้นในเช้าวันนี้พระองค์กำลังพูดกับบาเรียนและ และก็พูดกับเราทั้งหลายด้วยนะครับว่า ให้เราไปทำ อย่างนั้นอย่างที่สมาเรียคนนี้พูดนะครับ นั้นเราเราสังเกตนะครับพระเยซูบอกบาเรียนถึงสองครั้งให้ไปทำดูในข้อยี่สิบแปดครับ ยี่สิบแปดนั้น เขาบอกว่า รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองใช่ถูกแล้ว ข้อยี่สิบแปดพระองค์บอกจงทำอย่างนั้นและจะได้ชีวิตแล้วก็พระองค์พูดในข้อสามสิบเจ็ดอีกว่า คนเช่นนั้นแหละเอ่อเขาทูลตอบว่าคนนั้นแหละที่ได้รับที่ได้สำแดงความเมตตาแก่เขาพระองค์ก็ตรัสกับเขาอีกว่าจงไปทำเหมือนอย่างนั้นแหละ พี่น้องครับพระองค์กำลังพูดกับเราทั้งหลายว่าความรักที่แท้จริงคือการสำแดง ออกมาเป็นการกระทำ ไม่ใช่แค่คำพูดแต่การกระทำออกไป และ บทเรียนนี้ นะครับบาเรียนนี้ ได้รู้เรื่องธรรมบัญญัติดีทุกอย่างแต่เขาขาดสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรัก นี่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเราทั้งหลายนะครับพระองค์ไม่สนใจว่าเรารู้มากรู้น้อย รู้แล้ว แต่พระองค์ต้องการให้เราได้สำแดงความรักนั้นต่อคนรอบข้างของเราบางครั้งนะครับคนรอบข้างของเราไม่ใช่ไกลนะครับต้องการความช่วยเหลือจากเรา ในคริสตจักรในพี่น้องของเราต้องการความช่วยเหลือแต่บางครั้งเราเฉยเมยเราไม่ใส่ใจ เราจะสูญเสียเพื่อนบ้านที่ดีโดยไม่รู้ตัว นั้น ในวันนี้ มีใครไหมครับที่เรารู้ว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ และถ้าเราไม่ช่วย เขาต้องลำบากแน่ พระเจ้าต้องการท่านนะครับ ผมเชื่อว่าในชีวิตของเรา เราหนีไม่พ้นคนรอบข้างเราต้องการความช่วยเหลือเสมอแม้กระทั่งเราเอง ลองย้อนดูดิครับ ในยามที่เราเดือดร้อน ถ้ามีคนไม่ได้มาช่วยเราในเวลานั้นเน่ะเราจะเป็นยังไง อย่าลืม พระองค์กำลังให้เราสำแดงความรักนั้นต่อคนอื่นพี่น้องครับการพิพากษาของพระเจ้าในวันสุดท้ายพระองค์ไม่ได้พิพากษาตามว่าคุณรู้มากรู้น้อยคุณเชื่อมากเลื่อนเชื่อน้อยแต่พระองค์พิพากษาตามการกระทำของเรา ต่างหาก พี่น้องครับนั้นเราได้กระทำ สำแดงความรัก อย่างคนสมาเรียคนนี้ไหมนะครับในพระคัมภีร์หลายข้ออยากให้พี่น้องได้อ่านนะครับ อ่านด้วยกันนะครับเราให้บัญญัติใหม่ไว้แก่เจ้าทั้งหลายคือเจ้ารักซึ่งกันและกันเรารักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างไรจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ถ้าเจ้าทั้งหลายรักกันและกันดังนี้แหละคนทั้งปวงก็รู้ได้ว่าเจ้าทั้งหลายเป็นสาวกของเรามีอีกนะครับ ถ้าท่านทั้งหลายประพฤติตามบัญญัติของเราท่านก็จะยึดมั่นอยู่ในความรักของเรา เหมือนดังที่เราประพฤติตามบัญญัติของพระบิดาและยึดมั่นอยู่ในความรักของพระองค์ พระบัญญัติของเราคือให้ท่านทั้งหลายรักกันเหมือนดังที่เราได้รักท่านนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับท่านที่รักทั้งหลายขอให้เรารักซึ่งกันและกันเพราะว่าความรักมาจากพระเจ้าและทุกคนที่รักก็บังเกิดมาจากพระเจ้าและรู้จักพระเจ้าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้า